อืมเข้ามา
มาสิ
มาแล้วจังหวะนี้
มา เปิดกองเปิดกองนี่เมาหมักเห
ยังถีบออกมา อืม
นี่ซ้าย
รอเมาหมักนี่ไม่ใช่หมัดเมาไม่ต้องเมาก็ได้
ขวา
กวนประสาทไว้กองนี่
เอ้ยจะทำได้แค่นี้หรอ่วะ
นี ได้อีกนิดนึงแหละได้อีกนิดนึงแหละอืม
นี่แน่ซ้าย
อืม
นี่แน่
โอ้ย
เอา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วยังเหมา
อืมสวงดิสวงดิเมาเหรอหรือเมาแล้วเหรอ
นี่แน่นี่แน่
ยังเหมาดูเจ็บ
โอ้ย
นี่แน่
นะยังเหมาดูเจ็บนะ
นี่แน่นี่แน่
โอ้
อืมแต่คนนี้จังหวะนี้
นี่แน่
ไม่หยุด
โอ้
ไม่หยุด
เอาคืนนี่หรือเอาคืนนี่อืม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อืมหน้าวัวเป่งลอย
เหมาเป็นคนไล่นะฮะลูกไล่ลูกชนเฮ้ย
นี่ เอาอีกที
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่
โอ้ย หมักหมักลือ่มันก็เหมือนเส้นบะหมี่
นี่แน เฮ้ย
มันไม่เจ็บมันแค่เหนียวนุ่ม
จริงเหรอวะ
อืม
นี่แน่
ระฆังระฆัง
เออ นี่แน่ ระฆังยังไม่มาเว้ย
เออระฆังเออระฆังยังไม่มาอ้วก็ยังไหวอ้วยังไหวอืม
อย่าลืมนะฮะอย่าลืมส่งเสียงเชียร์กับ โค้ชโอโอโอ